สุขภาพมีความสำคัญมาพูดถึงระบบขับถ่ายคุณจะไหลลื่น ถ้าคุณทำอย่างนี้มิหนำซ้ำนะไม่ปวดท้องด้วยนะคลิปนี้คุณนำใบชะมวงนี้นี่นี่คือใบชะมวงนะคุณนำใบชะมวงเอาใบแบบอย่าอ่อนจัดเกินนะเอาแบบแก่หน่อยค่อนข้างแก่นะคุณนำมาสักหนึ่งกำมือใหญ่ๆนะไปทุบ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 ให้แหลกหน่อยนะหลังจากนั้นนะนำไปต้มกับน้ำหนึ่งขวดเล็กสิบบาทสิบบาทนะต้มแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆให้เหลือครึ่งหนึ่งแล้วคุณเอามาดื่มกินเถอะเช้ากลางวันเย็นหรือเช้าเย็นก็ได้โอ้โห ระบบขับถ่ายนะคุณจะคล่องแคล่วโอ้โหดีมากไม่ปวดท้องเลยนะคลิปนี้คุณลองไปทำตามดูนะ ปัญหาเรื่องสุขภาพนะพี่หมอพูดอยู่ทุกคลิปทุกคลิปเลยถ้าคุณเห็นเบนพัชระเมื่อไหร่คุณต้องนึกถึงนะอาการเกี่ยวกับท้องทั้งหลายนะไม่ว่าจุกแน่นท้องนะบางคนแน่นดันขึ้นนะทำให้ปวดหลังปวดขาชามือชาขาก็ยังมีนะพี่หมอได้ให้คำแนะนำกับอาการดังกล่าวหลายๆท่านไปหายได้ดีมากคุณอยากหายจากอาการดังกล่าวแล้วหรือยังถ้าอยากหายเมื่อไหร่โทรเข้ามาโทรเข้ามาศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบนพัชระค่ะ